ลูกค้าแห่ให้กำลังใจกัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท ที่แก้ไขปัญหาได้ชัดเจน จากกรณีที่มีผู้ติดเชื้อเข้ามาใช้บริการที่โรงแรมกัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ซึ่งผู้ติดเชื้อได้เดินทางมาจากจังหวัดระยอง ได้เข้าพักในวันที่ 27 ธันวาคม 2563 และเดินทางกลับในวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ใช้เวลาพักเพียง 1 วัน ปรากฏว่าทางหน่วยงานที่รับผิดชอบได้มีการประกาศไปในวงกว้าง ทำเอาลูกค้าที่มาออกรอบตกอกตกใจ แทบหอบถุงกอล์ฟหนีกลับบ้าน แต่ด้วยความเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบสูง ของคุณฟ้าพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา กรรมการผู้จัดการ ได้ทำการชี้แจงและอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างฉับไวและชัดเจน ซึ่งให้เห็นสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในวงจำกัด สามารถควบคุมป้องกัน แก้ไขได้ทันท่วงที พร้อมให้ความมั่นใจกับการเอาใจใส่เรื่องของสุขอนามัย ทุกซอกทุกมุม แบบมืออาชีพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการในการออกรอบ จนทำให้ลูกค้ามากมายต่างให้ความชื่นชม ว่าคุณฟ้าพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา เป็นคนที่มีสปิริตกับความรับผิดชอบต่อลูกค้าและสังคมได้ดีเยี่ยม ลูกค้าหลายคนบอกขอเป็นกำลังใจ และขอเป็นลูกค้าของกัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทต่อไป วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
สวยกัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อุณหภูมิวันนี้พฤหัสที่ 10ที่กัซซันขุนตานอากาศดีดี โนว่าอากาศดีมากเลยกัซซันขุนตานเมื่อคืนหลับสบายอุณหภูมิ 18-20 องศา พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะสวยมากทะเลสาบดังอันนั้นกรีนหลุม10กรีนนุ่มแฟร์เวย์สวยๆต้นสักป่าสัก สวยพระอาทิตย์สวยงามสวยงามต้องมาเที่ยวนะคะกัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะยัง พฤหัสที่ 12 พฤศจิกายน 2563 เวลา 7.00 น.ที่กัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะบนคลับเฮาส์พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ 7.00 น.นะคะสวยงามมากอากาศอุณหภูมิวันนี้ประมาณ 18-20 องศาค่ะ เมื่อคืนนอนที่นี่นะคะเมื่อเช้าตื่นมาอากาศสดชื่นมากเลย
18 องศาครับเช้านี้
อาสายไป อันนั้นหลุม10นะคะกรีนหลุม10กับกรีนหลุม11เฉิดสวยมากพระอาทิตย์เขาต้นสักนะคะ รอบๆข้าง บรรยากาศธรรมชาติสุดๆคุณธนิตอัดคลิปอยู่คุณธนิตเดินมานิดๆอัดคลิปอยู่เรียกให้มีในรูป
หนาวนะครับ เช้านี้ 18 องศานะครับที่เรายืนอยู่ตอนนี้อยู่
อัดคลิปเดี๋ยวให้มีพี่คุณธนิตได้รูปเกินสัก 1 นาที
ไม่หนาวเลยครับ เย็นครับไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับธรรมชาติ
มาอัดคลิปหน่อยเร็วๆอัดวิดีโออยู่
ตอนนี้18
ไพศาลมาแล้วกัซซันขุนตานกอล์ฟแอนด์รีสอร์ท อันนี้มีลูกค้านะคะ
นี่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับที่ตะวันออกเลยครับ
ไพศาลจะได้อยู่ในคลิปมาเรื่อยๆไพศาลมาจะได้มีรูปอยู่ในคลิป
ด้านนี้ครับ ครับ
สั้นๆอุณหภูมิอากาศกำลังสบายมากเลยค่ะ
18 องศาครับตอนนี้ ครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น
ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น 7.00 น.อุณหภูมิ 18 องศาอากาศดีหลับสบายเมื่อคืนนี้ ต้องมาเที่ยวนะคะสวยแล้วหมอกเพียบเลยตอนเช้ากรีนสวยแฟร์เวย์สวยธรรมชาติสวยสุดๆเราได้ Green Environment แล้วก็ Low Chemical Award จากสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี 2008 นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สั้นๆพอแล้วโนอาไม่รู้
แค่ตัดแบบสัก40 วินาที
อาศัยการไป